สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอตั๋วหอชมเมืองนครสวรรค์ เราดีไซน์ตั๋วเข้าชมให้มีความน่าสนใจมากขึ้น จากเดิมที่เราใช้ตั๋วธรรมดาและไม่น่าจดจำ โดยเราทำตั๋วนี้ออกมาเพื่อฟื้นฟูชุมชนโดยรอบหลังสถานการณ์โควิด โดยมีหอชมเมืองนครสวรรค์เป็นจุดแลนด์มาร์ค และดีไซน์ตั๋วเข้าชมให้มีความน่าสนใจ และสามารถนำไปเก็บสะสมได้ ซึ่งตั๋วจะมี2ประเภทคือของเด็กและผู้ใหญ่
หอชมเมืองนครสวรรค์นะคะ ตั้งอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สำหรับชมวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองนครสวรรค์ ลักษณะของหอจะมีความสูงทั้งสิ้น 32 เมตรค่ะ สามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองจากมุมนี้ได้ โดยภายในจะมีทั้งหมด 10 ชั้น ได้แก่ ชั้นที่ 1 เป็นพื้นที่สำหรับประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์ มีร้านค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ หรือเราเรียกว่า OTOP ค่ะ ซึ่งชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 นะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วน โดยมีร้านอาหาร เครื่องดื่ม ขนมหวาน และอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ค่ะ สำหรับชั้นที่ 4 และชั้นที่ 9 เป็นบันไดเวียนขึ้นสู่ชั้นที่ 10 ซึ่งเป็นดาดฟ้าสำหรับชมวิวรอบตัวเมืองของนครสวรรค์และอำเภอใกล้เคียงแบบ 360 องศาค่ะ ซึ่งเวลาเปิดทำการนะคะก็คือ 10 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันค่ะ
ส่วนคอนเซปต์นะคะ 1. ต้องการให้บัตรเข้าชมหอชมเมืองสามารถเป็นที่ระลึกในการเก็บสะสมได้ 2. สามารถเพิ่มรายได้และคุณค่าให้กับตั๋วในการเข้าชมหอชมเมืองนครสวรรค์ 3. ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยในการเข้าชมค่ะ
โดยตั๋วเด็กและผู้ใหญ่จะมีรายละเอียดทั้งวันเวลาเปิดปิด และสามารถแสดงข้อมูลของหอชมเมืองได้โดยการสแกน QR Code ค่ะ
อันนี้จะเป็นตั๋วสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่จะมีโทนสีสุขุมมากขึ้น แล้วก็เรียบมากขึ้นนะคะ โดยที่ถ้าสะสมตั๋วแบบใดก็ได้ครบ2แบบจะสามารถแลกเครื่องดื่มในราคาไม่เกิน 50 บาทได้ที่คาเฟ่ชั้น2ค่ะ จุดประสงค์นี้สร้างมาเพื่อทั้งเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ค้ารายย่อยภายในได้ด้วยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ